วัสดีตอนกลางวันวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ <laughs> พ่ออยู่นี่ <laughs> พ่อหล่อไหม <laughs> เมื่อกี้จัดข้าวกลางวันให้แม่กินแล้ว แม่กำลังกินอยู่นะคะ ข้าวมันไก่กับแกงสายบัว <laughs> แม่กำลังกินอยู่นะคะ ในครัว ดูพ่อ เห็นพ่อไหม <laughs> พ่อสุดหล่อของเรา เห็นพ่อสุดหล่อของเราไหม คุณพ่อสุดหล่อของเรา <laughs> แม่กินข้าวอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปดูแม่ทานข้าวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ไปดูแม่ทานข้าวนะคะ แม่อยู่ในครัวเมื่อกี้จัดให้แม่กินแล้ว <laughs> ปิดไฟประหยัดไฟ
วันนี้ที่ก็เสกสมบูรณ์ไปได้ง่ายทุกที่ ซีเวนมิติใหม่แห่งความอร่อย
สวัสดีค่ะ อุ้ยแม่อิ่มแล้ว ว้าย มาไม่ทันแม่อิ่มแล้ว
แค่ละลาย
ไปอยู่ในห้อง <laughs> ไปอยู่ในห้องมาแม่อิ่มแล้ว โอ้ อิ่มไหมอ่ะ เย้ <laughs> เดี๋ยวมันเอานี้
ถึงใจ Fisherman's Friend จากอังกฤษ วิ่งเร็วที่สุดในโลก ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริงๆ แล้วเขาต่างกัน ผู้สูงอายุด้วย Enfagrow Gentle Care ผลิตภัณฑ์ DMHCM THP และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร
ลุกดีๆเดี๋ยวล้ม
Enfagrow Gentle Care
แม่กินอิ่มแล้ว
เรา
<laughs>
เขาจะขายดีกว่ากัน
เราไปอยู่ในห้องมาแม่อิ่มแล้วจ้า
แล้วนะถ้ามีลูกเรา อุ๊ยนั่นสิ
เดี๋ยวเรากินต่อแม่นะคะ
800 กว่า 200 ล้านหลอดปากสะอาดเฟรช
เมื่อกี้แบ่งข้าวมันไก่ใส่จานให้แม่
นุ่มละมุนเติมน้ำใจไปกับช็อกโกแลตที่จะทำให้คุณ
อุ้ยปกกระเด้ง
ใจละลาย ที่รังสรรค์มาจากมาสเตอร์เชฟของเล่นจากสวิตเซอร์แลนด์
ดูแม่กิน
มากันเร็วจัง
เหลือไก่ไว้
ฟันปลอมใช้ฟันปลอมหรือยังโคลเกตฟันปลอมโพลีเดนผสานสารคุณสมบัติติดแน่นนาน
เดี๋ยวเรากินต่อ
12 ชั่วโมงกระชากเหงือกเหงือกใสขึ้นยิ้มพร้อมรับทุกสถานการณ์โพลีเดนผู้ท้าฟันปลอม
นี่เมื่อกี้แบ่งจากกล่องนี้
เธอต้องการอะไรกันแน่
ฮะ
ก็ลองดูต่อไปกัน
อ่ะ นี่
ดาวกับเวทัสจะเข้ามาอยู่บ้านวันนี้เลยนะคะยามีเรื่องจะแจ้งให้ทราบทางนี้นะคะ
อ่ะ นี่หันหลังหันมาหันมา อ่ะ หมุนฝาไปหน่อยหนึ่งละ
เวทัสทำยากับแก้วแรกแต่เปลี่ยนยาโดยที่ไม่บอก
มันน้ำให้แม่
ไม่ใช่หวังดีแน่นอน หนูคิดไม่ซื่อขนาดจะวางยาดาว
กี้แบ่งให้แม่นะจ๊ะ
ยาไปที่อื่นดีกว่า แม่เลี้ยงจันทร์อังคาร 20:30 นาที
แบ่งให้แม่ไปครึ่งหนึ่ง
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3
น้องรู้จักคนในรูปนี้หรือไม่
ท่านรู้เหรอเจ้าคะว่าฉันมาจากอนาคตแล้วฉันหลับลูกทำไมเจ้าคะ
นี่ จานแม่
เราจะได้กลับมาเมื่อไหร่
เนี่ย
แล้วหล่อนอยากรู้เรื่องสุริยุปราคา
เดี๋ยวจะเอามาใส่เหมือนเดิม
อีนมอยู่โรงครัวหรือไม่
ใส่ในนี้ จึงจึง
คุณตาเป็นใคร
คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นหาไม่ใช่ผมคืนนี้เวลา 20:30 น.
กระเด้ว เมื่อกี้แม่กินกับน้ำซุป
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus พิชชา
น้ำซุป
comeback
เห็นน้ำซุปไหม
พรชิตาก็ comeback ค่ะ
กี้แม่กินกับน้ำซุป
ครบเครื่องเรื่องวิวาห์วาเลนไทน์เวดดิ้งเอ็กซ์โปคู่รักคู่วิวาห์ณโปรแกรมวาเลนไทน์นี้
นี่น้ำซุป แล้วก็แกงสายบัว
เติมรักให้หวานหวานในงบประมาณที่เบาๆ
อะแนว
8-16 กุมภาพันธ์นี้
สวัสดีค่ะ อุ้ยพวกกระเด็งกินข้าวกลางวันค่ะ
เสื้อพร้อมรัก
ขาตั้งกล้องไม่มี
ในตัวเดียว
ขาตั้งกล้องไม่มี
Uniqlo
ใช้ตะกร้าเอา ใช้ตะกร้า
ทำไมต้องแปรงสีฟันซิสเทมมา 92% ของผู้เชี่ยวชาญเลือกซิสเทมมานวัตกรรมดูแลช่องปากจากญี่ปุ่น ขนนุ่มดีค่ะชอบฟังเพลงนี้นะคะ
เข้าไปข้างในลึกๆได้เลยครับแบรนด์เดียวที่ใช่
ที่ผู้เชี่ยวชาญพึงพอใจและใช้จริง
เคี่ยไก่ออกก่อน เดี๋ยวใส่น้ำจิ้ม
สนับสนุนโดยผงปรุงรสตราไทยเชฟ
นี่น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มข้าวมันไก่
รถขุดคูโบต้า
เป็นตาเบี้ยว
นีโอบันพลาสเตอร์ยาบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ True
เขาให้ตักเองตักมาซะเยอะเลย ตรึงตรึง
กลับมาสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะต่อสายหาเพื่อนคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนของทางฝั่งของผู้ตายนี่แหละนะครับแล้วก็น่าจะอยู่
ราดนิดหน่อย <laughs> ราดนิดหน่อย น้ำจิ้มไม่เผ็ดนะคะ
ในร้านอาหารวันนั้นด้วยแล้วจะได้ลองถามนะครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แม่กินอิ่มแล้ว
นะ
แม่ไปนั่งดูทีวีแล้วจ้า
เดี๋ยวลองต่อสายดูนะครับทีมงานครับ คือเรื่องนี้นี่คือแม่ที่น้องเนี่ยตอนนี้คือเราไม่สบายใจหรือธงของเราคือใจคืออะไร
แต่เรื่องที่เขาจะประกันตัวไว้ครับกลัวว่าจะไม่ให้ความเป็นธรรมให้พี่สาวครับ
อืม
คืออย่างนี้ครับเบื้องต้นไอ้กรณีการประกันตัวเราคงจะไปก้าวล่วงดุลยพินิจศาลไม่ได้นะครับเพราะว่าข้อหาตอนที่มีการดำเนินการไปเนี่ยมันเป็นข้อหาของการทำร้ายร่างกายให้ได้รับอันตรายแก่ชีวิตนะครับข้อหานั้นก็เป็นเรื่องที่ทาง
น้ำซุป
ผู้ต้องหาเองเนี่ยก็สามารถยื่นประกันตัวได้
อร่อย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปคุยตอนบทสรุปครับนะฮะอ่ะโอเคต่อสายได้ยังครับ
เติม
ยังไม่รับสายนะ รับไปนะโอเคสวัสดีครับคุณเพื่อน
ค่ะ
เป็นเพื่อน
ค่ะว่าไงคะ
ของคุณเอ๋นะ
ใช่ค่ะ
ผมขออนุญาตเอาผมเรียกชื่อย่อดีกว่านะชื่อคุณจอเนาะ
ค่ะ
คุณจอผมขออนุญาตถามนิดนึงคุณจอวันนั้นคุณเป็นคนที่ไปเที่ยวกับทางคุณเอ๋ใช่ไหม
เอาจากกล่องเก่ามาเติมกล่องเมื่อ
ใช่ค่ะ
คืนนั้นมัน
พี่เอ๋มารับค่ะ
เช้า
คืนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปด้วยกัน
คุณลองเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นคืนนั้นเขามารับคุณอะไรยังไงเชิญครับ
วันนั้นก็มันก็ไม่ได้มีปากเสียงอะไรกันนะคะพอดีว่าแบบว่า พอมารับหนูไปถึงนู่นแล้วใช่ไหมก็
อืม อร่อย
พี่เอ๋ก็บอกว่าให้หนูอะไปหาโต๊ะ แล้วเขาก็จะไปกับแฟนเขานั่นแหละ
ก็คือสุวรรณ
ใช่ค่ะ
ครับเชิญครับแล้วไงต่อ
ใช่ค่ะแล้วค่ะ แล้วหนูก็ไปจองแล้ว
แกงสายบัว
แล้วยังไงครับ
แล้วหลังจากมาก็หนูก็นั่งกับพี่เอ๋แค่สองคนโต๊ะนั้นนะคะ
ครับ
แล้วพี่สุวรรณก็นั่งกับเพื่อน ค่ะก็แค่นั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็กินก็ดื่มก็
ยินดีต้อนรับค่ะ
ปกติ
ครับผม
Welcome to Thailand
แล้วตอนขากลับเนี่ยเห็นว่าเดินออกมาแล้วไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนี่จริงไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนหนูค่ะแล้วหนูก็เลยทักทายเขา
อันนี้คือขากลับออกมานะ
ตอนเดินออกมาเห็นเพื่อนหนูอะเห็นเพื่อนหนูก็เดินออกมาพร้อมพร้อมพี่เอแหละค่ะแล้วพอดีว่าเห็นเพื่อนหนูก็เลยแบบ
แม่กินอิ่มแล้วจ้า
ทักทายเขาก็แบบปกติเพื่อนนั่นแหละค่ะ
แม่ไปนั่งดูทีวีอ่ะ
ครับแล้วทางแหล่งข่าวบอกว่า
ค่ะก็คุยแป๊บนึงแล้วพี่สุวรรณน่ะเขาก็เดินมาแล้วแบบว่าอยู่ข้างในมันก็เสียงดังอะเนาะหนูก็ไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไร แล้วหนูก็กลัวแบบมีปัญหาหนูก็เลยบอกพี่สุวรรณว่าเนี่ยเพื่อนหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแยกตัวออกมาแล้วพี่สุวรรณเขาก็เดินออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นมีคนบอกว่าเขาลากทางฝั่งคุณเอ๋ขึ้นรถจริงไหม
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนเดินไปส่งพี่เอเลยค่ะ
อ่า
เดินไปส่งพี่เออยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ปกติแล้วแฟนของเอ๋คือสุวรรณเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนหรืออะไรยังไงไหม
เอาไปขวดน้ำ
หนูก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าเรื่องเนี้ยเขาก็ไม่ได้พูดให้หนูฟังอะ
อืมไม่ได้พูดให้ฟังใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องใช่ค่ะแล้ววันนั้นหนูก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นกับเขาด้วยค่ะไม่เคยเห็นหน้าเขาด้วยเพิ่งเห็นวันนั้นด้วย
หมายความว่าไงฮะแต่ใจเย็นๆนะคุณเพื่อนใจเย็นนะเอาใหม่สิ อันนี้คุณฟังเสียงคุณอยู่ในทีวีหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่
แม่อยู่นี่จ้า
ไม่นะ อันนี้คุณอยู่กับใครคุณกังวลใจอะไรไหมหรือยังไง
ไม่ค่ะหนูอยู่คนเดียว
ตาเอ๊ะ
โอเค
แม่นั่งดู
เออแต่
ทีวีอยู่นะคะ
งั้นเอาใหม่นะหนูคือวันนั้นน่ะเอาพี่ถามให้เอาถามใหม่คือคุณสุวรรณนั้นเป็นคนขี้หึงไหมปกติแล้ว
อันเนี้ยหนูไม่รู้อะค่ะเพราะว่าพี่สาวหนูอะที่หนูไม่เคยพูดให้ฟัง
พี่เอ๋ไม่เคยพูดให้ฟังถูกไหม
ใช่ค่ะ
คุณรู้จักเขามานานหรือยังสุวรรณเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ คือไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้า
เพิ่งเจอครั้งแรกคุณสุวรรณเพิ่งเจอครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนั้นเลย
คุณสนิทกับคุณเอ๋หรือเปล่าเนี่ย
ถามว่าก็แค่แบบว่าทำงานที่เดียวกันนะคะแล้วแบบว่าเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยพี่เอกแกก็ไม่เคยพูดให้หนูฟัง
อ่า
เรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแกก็ไม่เคยพูด แต่ถ้าแบบว่าจะหึงอะไรอย่างเงี้ยแกก็ทำแต่แกไม่เคยพูดเรื่องส่วนตัวให้หนูฟัง
เดี๋ยวพาไปดูบ้านใหม่นะคะ
คุณเองรู้จัก
บ้านสร้างใหม่
คุณเอ๋เขาคุยด้วยไหม
บ้านของเราเอง สร้างใหม่นะคะ อุ้ยหลังคาขึ้นแล้ว อยู่ตรงนู้น อุ้ยมองไม่เห็น อยู่ตรงนู้นนู่นเอ้ย เอ้ย อ๋อ นี่ อันนี้เป็นบ้านพี่สาวคนโตแล้วจ้า เอายาย่าจะออกมาทำไมล่ะลูก อยู่ในนั้นแหละ ให้หมาน้อยจะออกตาม ไปดูบ้านใหม่นะ เราสร้างบ้านหลังหนึ่งใกล้ๆบ้านแม่นี่แหละ อยู่ในรั้วเดียวกัน อุ้ยแดดร้อนอะ นี่เป็นบ้านพี่คนโตนะคะ มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะ นี่ นี่ แผงโซลาร์เซลล์ เอ๊ะ <laughs> พี่เขาปลูกผักด้วยนะ นี่ปลูกผัก ปลูกขึ้นช่ายไว้ขาย อันนี้ นี่ตรงนี้โตแล้วเนี่ย โตแล้วเนี่ย จะไปขายได้แล้วเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย นี่บ้านใหม่ของเราอยู่นี่นะคะ กำลังสร้างอยู่เห็นเปล่า ฝั่งนี้เสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว ฝั่งนู้นยังไม่เสร็จ เห็นไหมคะ อุ้ยแดดร้อน <laughs> แดดร้อน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตรงฝั่งนั้นน่ะ ที่ยังไม่ได้ก่อกำแพงกับหน้าต่างอ่ะ เป็นฝั่งของเรา <laughs> อันนี้ มีสองฝั่งนะคะ อันนี้ใส่หน้าต่างแล้ว นี่ไม่ใส่หน้าต่างนะคะ นี่ แดดร้อนมากเลย แดดเผา เนี่ยนั่นเห็นไหมเห็นไหมเอ้ นี่นี่นี่กำลังสร้างอยู่เนี่ย บ้านเราเอง <laughs> เดี๋ยวถ้าอีก 2-3 วันก็เสร็จ จะเสร็จละเดี๋ยวจะย้ายเข้าไปอยู่ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ อุ้ยร้อนน่ะ เอ้ายาย่าออกมาเหรอลูก อุ้ยมีหมาน้อยมาออกมา มีหมาน้อยออกมานี่ <coughs> มีหมาน้อยออกมายังไงอยู่ นี่นี่นี่ <coughs> นี่ <coughs> มีหมาน้อยออกมาตาม นี่นี่นี่ อะติ๊ดติ๊ดติ๊ด อะติ๊ดติ๊ดติ๊ดโอ้มามามา นี่นี่ นี่นี่นี่ ดู วิ่งนำเข้าบ้านไปแล้วหมาน้อย โอ้ยแดดร้อนมากเลย <laughs> พาไปดูบ้านมานะคะ
ใช้ครีมที่มีส่วนผสมของสารสกัดทองคำนี่เรื่องจริงนะทาหน้าทุกวันเรารู้สึกได้เลยว่าโอ้โหมันทำให้เราปังชีวิตเราดีขึ้นแต่ว่าจะบอกว่าก่อน่ที่จะไปถึงตัวครีมที่มีสารสกัดจากทองคำตัวนี้ยังไม่รู้
ของพี่หนุ่ยเสร็จแล้ว บ้านตรงนั้นเสร็จแล้ว ฝั งของ พี่หนุ่ยเสร็จแล้ว ล้างมือ
ก่อนหน้านี้ตอนนั้นอายุแค่ 40 กว่าๆนะคุณผู้ชมแต่หน้าคือเยินมาก
สวัสดีค่ะ
ผิวนี่แบบแห้งมากค่ะริ้วรอยนี่มาเต็มเลย
สวัสดีค่ะกินข้าวต่อ
รวมไปถึงจุดด่างจุดดำมาหมดเลย
<laughs> กินข้าวต่อนะ
บังเอิญโชคดีไปเจอพี่แอนซีเรียมเคยเห็นตั้งแต่ตอนที่พี่แอนหน้ามีปัญหาเหมือนกันแฮะแต่มาเจออีกทีโอ้โหพี่แอนหน้าสวยหน้าผ่องไปเลยพี่แอนก็เลยบอกว่าพี่แอนใช้ตัวนี้ค่ะเอิร์ธ
อุ้ย
Minus 20 กระปุกนี้ครีมที่มีส่วน
น้ำ
กิน
ผสมของสารสกัดทองคำค่ะที่ใช้ตัวนี้เนี่ย
นี่น้ำนี่มันเหม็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 น
ฮะ
เพราะว่าเขามีส่วนช่วยสำหรับ
น้ำนี่มันเหม็นเหม็น
เออก็ไม่ต้องกิน
ผิววัยเราโดยเฉพาะนะคุณผู้ชมพวกประเภท
ฮะ
40 บวก 50 บวก 60 บวก
ไม่กินอ่ะ
เออไม่ต้องกิน
ตัวนี้เอาอยู่เนื้อครีมเขาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีความเข้มข้นเหมาะสำหรับผิววัยเรามากๆเขามีส่วนผสมหลักๆเลยก็คือสารสกัดทองคำช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสและยังมีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเวลาเซโลช่วยเรื่องพวกจุดด่างจุดดำต่างๆเป็นคนชอบเดินทางและชอบไปเที่ยวที่เย็นๆญี่ปุ่นนี่หนาวมากนะตัวนี้เอาอยู่ไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ท่าน น้ำต้ม น้ำต้ม เนี่ยน้ำสิงอยู่เนี่ยแพ็คเนี่ย เอาไปกินเด้น้ำสิงเนี่ย เนี่ย น้ำสิงเนี่ย เนี่ย
เหม็นนะน้ำนั่นอ่ะ
ไปแบบบนเขาที่สูงที่สุดในยุโรปเป็นหิมะหมดเลยเสื้อผ้าใส่หนามากแต่หน้ามีแค่
ขวดนี้น้ำต้ม น้ำต้ม <laughs>
minus 20 ปกคลุมก็เอาอยู่
เนี่ยน้ำอยู่นะ
ใช่น้ำสิง
เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องยอมเลยค่ะในเรื่องของความชุ่มชื้นพูดตรงๆตอนนี้เลข
แม่กินน้ำสิงฮะ
5 นะแต่กล้าที่จะถ่ายหน้าสดออกโซเชียลอะลงออกสื่อได้เลยอะคุณผู้ชมเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่กล้าถ่ายนะแต่พอใช้
อุ้ย อุ้ยกล้องโปกกระเด่ง
minus 20 กล้าที่จะโชว์หน้าสดค่ะแล้ววันนี้มาโหนกระแสทั้งทีเจอพี่หนุ่มทั้งทีต้องบอกเลยว่าให้โปรที่ดีที่สุดวันนี้พี่หนุ่มคะอาจจะขออนุญาตพี่หนุ่มเพราะว่าพี่หนุ่มเป็นคนที่ยุติธรรมมาก
กินข้าวต่อนะ เมื่อกี้พาไปดูบ้านมา อุ้ย กล้องมันโปกกระเด่ง
จะให้ 5 นาทีแบบไม่มีลักไก่คุณผู้ชมให้
ไม่มีขาตั้งกล้อง
5 นาที ไม่จำกัดสายรีบกดเลยค่ะรบกวนพี่หนุ่ม
ใช้ตะกร้าเอา แม่เข้าห้องไปแล้ว
1577ค่ะคุณผู้ชมใครโทรเข้ามาทันตอนนี้ใน 5 นาทีนี้พี่หนุ่มเริ่มแล้วนะคะคุณจะได้รับครีมใหญ่ๆแบบนี้ 2 กระปุกค่ะแล้วเอิร์ธจะแถมกระปุกพกพาให้อีก
กินข้าวต่อ
1 ยังไม่หมดเอิร์ธจะแถมสบู่ล้างหน้าที่เรียกว่าผสมส่วนผสมของสารสกัดทองคำไปอีก 1 พร้อมกับตาข่ายตีฟองอีก 1 ค่ะแต่ยังไม่หมดบอกแล้วว่าพิเศษสุดๆเอิร์ธแถมตัวนี้ให้ด้วยนี่คือหมอนผ้าห่มที่เนื้อนุ่มมากแต่เขาไม่ได้เป็นแค่หมอนนะคุณผู้ชมกางออกมาตัวนี้จะเป็นเหมือนผ้าห่มผืนใหญ่แบบนี้เลยคุณผู้ชมแล้วเนื้อผ้านี่คือแบบนุ่มมากพกพาก็ได้ไว้ในรถก็ได้ตัวนี้ให้คุณฟรีไปอีกหนึ่งพิเศษสุดๆเลยนะคะหมดนี่คือ
แกงสายบัว
6 ชิ้นราคาเดิมเลยค่ะ 2,990 บาทเท่านั้นกดด่วนๆเพราะตอนนี้เวลาเดินอยู่นะคะ1577 ย้ำนะ1577 หรือ Line @minus20 วันนี้นะเอิร์ธรวมพลคนผิวแห้งที่ใช้ minus 20 เรียกว่า FC minus 20 มายาวนานมาฝากกันไม่ว่าจะเป็นพี่แอนซีเรียมพี่อ้วนรีเทิร์นพี่สุนารีก็ใช้นะคะรีบกดค่ะ1577 ตอนนี้เวลาเหลืออยู่อีกประมาณ 3 นาทีเห็นไหมคะ3 นาทีรีบกด 1577 ใครกดทันเอาไปเลย 6 ชิ้นได้ครีมกระปุกใหญ่ 2 พกพา 1 นะคะสบู่ล้างหน้าทองคำ1ตะข่ายตีฟองอีก 1 แล้วได้หมอนผ้าห่มตัวนี้เนื้อผ้านุ่มมากกางออกมาใหญ่มากปกติไม่ให้นะแต่วันนี้ให้ฟรีกันไปอีกหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมราคาเดิม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
2,990บาทเท่านั้น 1577 ค่ะหรือ Line @minus20 จองก่อนได้ก่อนค่ะจนกว่าของจะหมดนะ
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ